เป็นก้อนแล้วนะ เหมือนจะได้แล้วนะเนี่ย เอามาใส่ ตื่นเต้นจังเลย โอ้ย โอเค สีส้มตามที่เราอยากได้ สรุปว่าล้มเหลว ล้มเหลวมันก็เหลวจริงๆเลยอ่ะ โอ้ย สรุปว่าเดี๋ยวเรามาแก้ไขกันเถอะ สรุปไม่รู้เลยว่ากลีเซอรีนนี่มันออกหรือไม่ออกเนี่ย เรามาแก้ไขสไลม์กันเลย สงสัยเรา กลีเซอรีนไม่ออกมั้ง ว้าย มันไงว่าแล้วสงสัยมัน กลีเซอรีนไม่ออกแน่เลย ยังไม่ได้แล้วสไลม์ของเรา ยังติดมืออยู่งั้นเราก็ใส่กลีเซอรีนไปหน่อยนึงนะคะ